อ่ะแล้วก็มาละมาถึงขนาดนี้ละ เลยเนี่ยเราก็พูดมาแล้วครับ ต่อไปเรื่องไอลี่มา อยากฟังไหม อ่ะมาไหนๆก็มาแล้วมา ให้สุด มา ถามว่าตอนนี้คุยกันไหมคุยกันครับ คุยกัน คิดถึงไหมคิดถึงครับ แต่ถ้าพูดตรงๆ การที่จะกลับไปเล่นเกมด้วยกันเหมือนแต่ก่อนมันทำได้ยากมากๆเพราะว่า ความรู้สึกมันต้องใช้เวลาต้องบอกตรงนี้ก่อนเลย ถ้าพูดจริงๆเลยอะ ตั้งแต่เรื่องที่เกิดขึ้นไม่ว่าผมจะผิดใจกันผมไม่เคย พูดถึง มันในสิ่งที่ไม่ดี ไม่เคยว่าหรือว่าอะไรแต่มันอะด่ากูไอสัตว์ เข้าใจปะ แล้วบอกอะไรนะ อโหสิกรรมอโหสิกรรมพ่อมึงอะไอสัตว์ มึงอะด่ากูไอ้เหี้ย ผมก็ไปถามไปแล้วว่าเรื่องอะไรไปฟังกับมันเองแล้วกันว่าเรื่องเหี้ยอะไรมึงโกรธกูเรื่องเหี้ยอะไรโคตรปัญญาอ่อนเลยสัตว์ กูไม่เคยพูดออกจากปากมึงโดนคนอื่นพูดมาลองไปฟังกับมันดูแล้วผมขี้เกียจพูด นั่นน่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ บอกไม่สุดมันก็ไปคุยไปถามมันเองเดี๋ยวมันจะผิดเพี้ยนไป
ถ้ามีโอกาสอยากเห็นอาม่าสามด้วยกันครับ นิดหน่อยปล่อยผ่านลุงจะลงกันอยู่แล้ว
นิดหน่อยปล่อยผ่านจะลงโอเคสัตว์ไม่มันบอกแล้วมันต้องใช้เวลามันต้องใช้เวลาครับ ถามว่าคิดถึงไหมคิดถึงผมมาเป็นคนหนึ่งที่ต่อให้เรื่องเหี้ยอะไรเกิดขึ้นหนักหนาสาหัสผมโดนด่าขนาดไหนแต่ว่า ผมก็คิดถึงว่าความสนุกที่เราเคยเล่นกันมาหรือว่า
ปลดปล่อยมันออกมาให้หมดครับลุงแล้วลุงจะเป็นอิสระอากบ
ที่ผมว่าไม่เคยพูดถึงนะทุกคนก็รู้อยู่แล้วว่าผมไม่เคยคิดพูดถึงไอลี่เลย สักนิดหนึ่งเลย ไม่เคยเลย ผมไม่เคยพูดถึงเลย ขอพูดออกมาแล้วกันนะ ไหนๆมันก็แบบไอดีบาร์ละ แล้วกันจะคุยผมก็คุยกันอยู่ตลอดผมก็คุยเมื่อวานนี้มันก็โทรมาก็คุยก็คุยก็คุย คุยตลอดครับคุยตลอดก็คุยเนี่ยช่วงที่ผมมีปัญหามันก็โทรมาคุยครับมันก็คุยเป็นไงบ้าง โดนที่อะไรอยู่อะไรประมาณเนี้ย ใครง้อก่อน ใครง้อก่อนครับ ไม่รู้อะไปถามมันเดสัตว์ ไปซื้อสบู่อะ ไอออนมีสบู่ปะไอรอนมีสบู่ปะ
สบู่เพิ่งใช้ไปเมื่อกี้เลยครับลุง
ไปซื้อหน่อยเดี๋ยว
ไม่มีเลยครับ ได้ครับลุง
ขับรถกูไปก็ได้เอาไปเลย
ยืมรถลุงไปซื้อนะ โอเคครับ
นั่นแหละก็อย่างที่บอกแหละก็พูดตรงๆเลย พูดตรงๆเลยครับ พูดตรงๆเลย นั่นแหละผมคิดถึงก็สนุกนะเล่นเกมด้วยกันสนุกผมคิดถึงแบบนั้นตลอดครับอยู่ด้วยกันแล้วสนุกเออ ประมาณนั้นประมาณนั้นส่วนจะเรื่องเล่นเกมด้วยกันก็อย่างที่บอกไปมันก็ต้องใช้เวลาครับไม่รู้เหมือนกัน ถือว่าได้พูดไปแล้วครับ แต่พูดครั้งเดียวนะ พูดครั้งเดียวครับพูดครั้งเดียว
เดโบจะรีซีซั่นแล้วใครหารายได้เสริมเตรียมหาเอ็มนะครับ
เออเดโบนี่สำเดโบนี่สนุกทำให้ผมแบบไม่ stream เมื่อวานก็ยังมาเล่นอ่ะปกติถ้าผมไม่ stream ผมจะไม่เล่นเกมเว้ย จาก S35 เป็น X แม็กลาเรนไม่ได้ซื้อผมบอกทุกคนไปหลายรอบแล้วทำไมผมต้องซื้อผมไม่ได้ซื้อผมบอกว่า เอาเงินไปทำอย่างอื่นผมไม่ได้ซื้อเลย โอเคสบู่กูมี5อันออน thank you อะไรก็โตะ
โอเค ลุงเอาเอ้ยลุงเอาผมให้เอ้ยลุงเอานี่ไปด้วยครับติดตัวไว้
ไม่แจกไม่แจกพี่
เอ้ยสเปรย์ติดตัวไว้ครับลุง
โอเค นั่นแหละประมาณนั้นนะครั้งเดียวพอเด้อ ครั้งเดียวพอครั้งเดียวพอ อะไรพี่หมื่นเออมึงจะมาถามมึงจะมายุ่งกับเรื่องกูทำไมเนี่ยไอ้เหี้ย ไม่จำเป็นต้องยุ่งกับเรื่องของกูได้ปะ ไอ้เฉยอ๋อไอ้เฉยด้วยไอ้สัตว์อ๋อไอ้เฉยคิดว่าพี่หมื่นไอ้เฉยมึงไม่จำเป็นต้องยุ่งเรื่องของกูได้ไหม ไอ้เหี้ย ไม่ต้องยุ่งไม่ต้องเสือก ไม่ต้องเสือก เทสลากูขายกูให้เช่าไปนี่หว่าแล้วก็เจ็ดเทพวันพรุ่งนี้